โอ้โห ในที่สุดก็มาสักทีครับ ชุด X สูตรตัวที่ 2 ของเกม PUBG Mobile Blood Raven โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ยโดดลงมาอย่างนี้เลย อ๋อ ไอ้ จัดการมัน เอื้อ อัศวินรัตติการ ไม่ใช่ละ <laughs> อันนั้นมันแบทแมน โอเคครับผม โอ้โห ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ หลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนาน ชุด Blood Raven ครับ เป็นชุดอีกาสีเลือดนั่นเอง เท่มากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้ เรียกได้ว่าไม่พลาดแน่นอนครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการเปิด โดยที่ผมมีอยู่ทั้งสิ้น 19,000 UC นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าชุดอีกา Blood Raven มันมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่ 2 โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ ก่อนอื่นผมก็มีโปรโมชั่น แล้วก็กิจกรรมดีๆจากทางร้าน Golden เติมเกม มาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่น ซึ่งเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่มีเวลาเพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้น นั่นก็คือโปรโมชั่น One Time per Price สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ UC มาในราคาที่โคตรคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชม และนอกจากนั้นนะครับ ทางร้านก็ยังมีกิจกรรม ที่จะแจก UC 5 รางวัลนะครับ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยแชร์โพสต์โปรโมชั่นนี้ให้เป็นสาธารณะ และก็กดไลค์นะครับ คุณผู้ชมก็จะมีสิทธิ์ได้รับ UC จากทางร้าน Golden เติมเกมเลยนะครับ เรียกได้ว่าง่ายมากๆ ส่วนลิงก์กิจกรรมจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปกดกันด้วยนะ ง่ายๆครับ กดแชร์แล้วก็กดไลค์นะครับ กาสีเลือดคือผู้ทำลายความชั่วร้าย และคอยปกป้องผู้อ่อนแอ เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป กาสีเลือดจะสวมชุดเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรม และความชั่วร้ายเพื่อช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือโอ้นี่มันซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆเลยนะครับเนี่ย ความเป็นมาโรงงานชุดอัปเกรดนี้คือสถานที่ที่มีความประณีตในการผลิตเกราะมากที่สุดแห่งหนึ่ง พวกเขาได้ใช้เทคโนโลยีและวัตถุดิบใหม่ล่าสุด เพื่อทำให้ฮีโร่ในตำนานไม่สูญหายไปกับกาลเวลา เมื่อตำนานของกาสีเลือดเริ่มเป็นที่พูดถึง โรงงานนี้ก็ได้เริ่มออกตามหาพยาน เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขาได้ใช้วัตถุดิบหายากในการซ่อมแซมหน้ากาก เกราะสนับแข้งถุงมือ และรองเท้าเพื่อสร้างตำนานขึ้นมาอีกครั้ง ชุดอัปเกรดกาสีเลือด คือชุดเกราะลำดับที่ 2 ที่ถูกผลิตขึ้นโดยโรงงานแห่งนี้ แสดงว่าชุดเกราะลำดับที่ 1 หรือว่าอันแรกก็คือชุดฟาโรห์นั่นเองนะครับ มีสโลแกนหรือว่าคติเตือนใจ ยึดมั่นในคำสาบาน โดยปกป้องผู้ที่อ่อนแอ คำอธิบาย กาสีเลือดถือกำเนิดจากความโกรธแค้นของการต่อสู้กับความชั่วร้ายและการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า กาสีเลือดสาบานว่าจะต่อสู้กับความชั่วร้ายตลอดไป และปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า ด้วยหัวใจอันแสนโอบอ้อมอารี โอ้โห อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของชุดกาสีเลือดนั่นเองนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูของรางวัลที่เราจะได้รับจากการสุ่มกล่องอีกาสีเลือดนะครับ ของรางวัลแรกนะครับ ก็จะเป็นชุดอีกาสีเลือดนั่นเองนะครับ ก็จะมีชุดอีกาสีเลือดนะครับ อันนี้เป็นชุดในระดับ 6 ดาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระดับ 1 ดาวนะ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีเป็น skin ของร่มนะครับ เป็นร่มปีกอีกาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มี skin ของกระเป๋านะครับ โอ้ย กระเป๋าสวยมากเลยนะครับ มีปีกอีกาติดอยู่ด้วย เท่มาก แล้วก็มี skin ของเคียวนะครับ แล้วก็มี emotion นะครับ ปีกคุ้มภัย อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นการเรียกอีกามาแบบนี้นะครับ เรียกมาแล้วก็ลูบหัว ไงเจ้ากา <laughs> น่ารักมาก แล้วก็ emotion อีกอันนึงนะครับ ขนนกสีเลือด อ๋อ เป็นการหยิบขนนกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาดูอะไรประมาณนี้ นอกจากนั้นก็จะมีเศษชิ้นส่วนนะครับ ในการอัปเกรดชุดอีกาสีเลือดนั่นเองนะ ชุดที่2นะครับ ก็จะเป็นชุดของตัวร้ายนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้ากากอินทรีสนธยา นอกจากชุดของเขาก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็มีกรอบรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่2นะครับ เป็นชุด Nightscape นะครับ ก็จะเหมือนกับชุดอินทรีเลยเนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ ชุด Moon Dancer เฮ้ย มาไงวะเนี่ย โห มันเกี่ยวอะไรกับอีกาสีเลือดครับ ชุดนี้ <laughs> แต่ว่าน่ารักดีนะครับ ชุดนี้เหมาะกับตัวละครผู้หญิงมากเลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดโลก โห ชุดนี้อย่างสวยเลยครับ ถ้าตัวละครผู้หญิงใส่เนี่ยจะดีมากเลยนะ <laughs> แต่ถ้าตัวละครผู้ชายใส่มันก็จะประมาณนี้ครับ ตลกมาก โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับของรางวัลจากกล่องอีกาสีเลือดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งสิ้น 19,000 UC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน 19,000 UC นี้เราจะได้ชุดที่เราต้องการหรือเปล่า สุ่ม 10 ครั้งแรก สุ่ม 10 ครั้งใช้ 600 UC นะครับคุณผู้ชม แล้วก็คุณผู้ชมสามารถใช้เศษเหรียญ 300 เหรียญนะครับในการสุ่มได้ 5 ครั้งนะ โอเคครับ มาครับ 10 ครั้งแรก มาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้ยมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลย มีขนนกตกลงมาแล้วก็ โอ้โหอลังการงานสร้าง จึบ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 โอ้โหได้เศษครับ เศษในการอัปเกรดชุด อ๋อ มันจะมาแบบนี้เลยนะครับ มาเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ไอเทมนะครับ โอ้โห เรายังไม่ได้ของอีกาสีเลือดเลยนะครับเนี่ย เอ้ย นี่อีกาสีเลือดมาแล้ว ได้อะไร โอ้โห ได้ชิ้นส่วนในการอัปเกรด บ้าเอ้ย ส่วนมากจะเป็นเศษในการอัปเกรดซะมากกว่านะครับเนี่ย เอาชุดอีกาสีเลือดมาอีกแล้วครับ เศษอีกแล้วครับผม โอ้โห ไปต่อครับ อันนี้เศษรัวๆ <laughs> เอาสิ ชุดแดนเซอร์ไม่ได้ชุดเลยครับ ไม่ได้อะไรที่ เป็น skin เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เศษอีกแล้วครับ เศษรัวๆ เศษเยอะมาก ในการอัปเกรดชุดนี่บอกได้เลยว่าต้องใช้เศษเยอะมากๆแน่นอนครับ เฮ้ย <laughs> 10 ครั้งแรก ได้เดเศษทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ สุดยอดเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย โอเค ไปกันต่อครับคุณผู้ชม 10 ครั้งครั้งที่2นะครับ ลุยกันเลย มาลุ้นกันครั้งที่2นะครับ รัวๆครับรัวๆโอ้ยชุดอีกาสีเลือดมาแล้ว ได้อะไร โอ้โห ได้เศษมาครับ 19,000 UC จะพอหรือเปล่าครับเนี่ย เอ้ย ได้เป็น emotion นะครับในการเรียกนก โหอีกาสีเลือดมารัวๆเลย แม่แต่ไม่ได้ชุดนะครับ โอ้ยมาอีกแล้ว ชุดเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ได้ชุดเลยเหรอ <laughs> 2 ครั้ง ได้ชุดเลย โอ้ มาแบบรอบนี้แบบดวงดีมากเลยคุณผู้ชม โอ้โหได้ emotion ซ้ำแล้ว โอ้โห เฮ้ย รู้สึกว่าผมจะดวงดีมากๆ โอ้โห มีใครดวงดีเท่านี้บ้างครับคุณผู้ชม เปิด 20 ครั้งนะครับ ได้ชุดมาเลยอะ่ะ แล้วดูคุณผู้ชมได้ emotion มา2อันนะครับ ซ้ำซะด้วย แต่ยังไม่จบนะคุณผู้ชม เราต้องการเศษในการอัปเกรดชุดนะครับ โอ้โห <laughs> สุดยอดเรียกได้ว่าได้มาง่ายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม 600 UC ครั้งที่3 มาดูว่าจะเฮงเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเรากดข้ามไปเลยไหมกดข้ามไปเลยแล้วกันชึบ <laughs> โอ้โหเศษรัวๆครับ ไปต่อครับ600ครั้งที่4เราต้องการเศษในการอัปเกรด ได้เครื่องประดับมาครับ แล้วได้กระเป๋ามาโอ้ย สุดยอดครับบอกได้เลยว่าวันนี้เราไม่เกลือนะครับ <laughs> วันนี้ผมดวงดีมากเลย โอ้ยแล้วก็ได้ emotion ซ้ำมาแล้วก็ได้ชิ้นส่วนในการเอาไปแลกนะครับ20ชิ้นเลยเอาละครับกดต่อครับคุณผู้ชมกดต่อครั้งที่6ครับ กดข้ามไปเลยอุ้ยได้เคียวมา โอ้โหซ้ำครับ <laughs> ซ้ำ1อัน โอ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้เศษสีขาวเลยใช่ไหมดาวสีขาวนี่หายากมากครับ ไปต่อครับไปต่อ ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่7นะครับ ชึบเอื้อโอ้โห อย่างเกลือเลยครับครั้งที่7เอาละครับต่อไปครับครั้งที่8ฮึบ ซ้ำอีกแล้วเศษสีขาวนี่บอกได้เลยว่าหายากกว่าชุดอีกนะเนี่ย โอ้โห ครั้งที่9ได้ล่มมาครับ โอ้โหได้ล่มมาโอเคก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ไปต่อรัวๆเลยครับคุณผู้ชม ฮึบเอ้ยได้มาแล้วครับโอ้โหเพิ่งจะมีแค่อันเดียว โอ้ต้องใช้กี่อันครับต้องใช้เยอะมากบอกเลย เคียวซ้ำอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ เป็นเคียวอีกอันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วได้ emotion ซ้ำอีกแล้วตอนนี้รู้สึกอยากได้ชุด <laughs> อยากได้ชุดมาอีก เฮ้ยเดี๋ยว30เศษนี่รู้สึกว่าผมจะได้ชุดมาหรือเปล่าครับมองไม่ทันเนี่ย โอ้อาจจะเป็นชุดนะครับเพราะว่าได้ถึง30เศษเลยนะ โอเคครับไปต่อครับไปต่อตอนนี้เศษของเรานี่275แล้วนะครับแล้วก็ UC อยู่เหลืออยู่ 12,500 แล้ว โอเคกดต่อครับกดต่อ กดข้ามไปเลยแบบนี้ อ๋อเป็นเคียวนะครับเป็นเคียวซ้ำนั่นเองนะครับ โอ้โห ได้เศษมาเยอะมากๆนะครับ ฮึบได้มาอีกแล้วครับ ชิ้นส่วนในการอัปเกรดตอนนี้มี2แล้วนะ โอเคไปต่อครับดวงกำลังมา ฮึบ ได้เคียวครับ เอ้ยได้มาอีกแล้วตอนนี้มี3แล้วตอนนี้เราสามารถอัปเกรดชุด ไปเป็นเลเวลที่2ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้แต่ว่าขาดไอ้นี่ครับชิ้นส่วนดวงดาวนะครับ ตอนนี้มีแค่44อันนะครับ ขาดอีก56อันโอ้โหกว่าจะไปได้แต่ละเลเวลนี่บอกได้เลยว่าลำบากมาก การสุ่มหาชุดนี่ผมว่ามันไม่ยากหรอก มันยากตรงที่ว่าเราต้องหาชิ้นส่วนในการอัปเกรดนี่แหละครับคุณผู้ชม ซึ่งมันใช้เยอะมากๆ โอ้เรียกได้ว่า 9,000 UC นี่ไม่พอนะครับ ต้องเปิดเพิ่มนะ ตอนนี้เราเหลือแค่ 10,000 UC เท่านั้นนะครับ อย่างน้อยขอสัก 2-3 เวลอ่ะ โอเค กดข้ามไปเลย ได้ชิ้นส่วนสีขาวมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าชิ้นส่วนสีเหลืองนี่เราต้องการเยอะมากๆนะครับ ไปกันต่อครับ ข้ามรัวๆ ขอชุดบ้างเหอะ <laughs> ไม่ได้ชุดเลย อุ้ย ได้ชุดมา ได้ชุดมาครับคุณผู้ชม พอได้ชุดเนี่ยเราจะได้เศษสีขาวอันนี้มาถึง2อันเลยนะ โห สุดยอดเลย เรียกได้ว่าเราได้ชุดมาถึง2ชุดแล้วนะครับ เยี่ยมมากเลย อึ๊บ โอ้โห รอบนี้เศษรัวๆครับ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ไม่ได้นับเลย <laughs> ได้ชุดไนท์สเคปมา นี่ชุดตัวที่2นะครับ โอเคครับ แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับ เคียว โห ได้ตั๋วในการแลกของอย่างเยอะเลยครับ ได้ชุด Moon Dancer มาครับผม แล้วก็ Emotion นั่นเอง แล้วก็ได้เศษสีขาวมาใช้ในการอัปเกรดเช่นเคยครับ ไปครับ ไปรัวๆ อุ้ย รอบนี้เศษสีขาว2อันเลย โอ้โห ตอนนี้เหลือ 5,000 UC แล้วนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะแลกเศษสีเหลืองมาเยอะเลย เพราะว่าเราต้องการจำนวนมากนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะแลกได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ 71 อันนะครับ แลกได้มา 71 อัน โอ้โห ใช้เยอะมาก แต่ก็ต้องแลกมาครับ เอาละครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถอัปเกรดได้ที่เลเวลเท่าไหร่นะ ในเลเวลที่2นะครับ ใช้ชิ้นส่วนสีขาว3ชิ้น แล้วก็สีเหลือง100ชิ้น อัปเกรดไปเลยครับ ตอนนี้ผมได้เลเวลที่2แล้วนะครับ เย้ ต้องการติดตั้ง ติดตั้งไปเลย ชุดอีกาสีเลือด นี่ อย่างที่ แต่เรายังไม่มีหน้ากากนะครับ อ๋อ มีแล้ว มีแล้ว มีหน้ากากแล้ว โอ้โห มีกระเป๋าแล้ว ดูดีมีออร่ามากเลยนะครับ นี่แค่ชุดเลเวลที่2เท่านั้นนะครับ อยากได้เลเวลที่3นะครับ แต่ว่าต้องใช้ชิ้นส่วนเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ สีขาวตอนนี้เรามีครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สีเหลืองนะครับ 160 อัน 160 อัน สุ่มต่อครับคุณผู้ชม เราต้องการเลเวลที่3นะครับ ขอเศษได้ไหม ต้องการเศษสีเหลืองจำนวนมากนะครับ แต่ว่ามันได้ยากมาก โอ้โห อันนี้กระเป๋าได้มาถึง100อันเลยอ่ะ โอ้โห ได้ตั๋วถึง100เลยนะครับ สุดยอดเลย ฮึบ ตั๋วรัวๆครับ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้ว่าเกลือมาก <laughs> โอ้โห 160 อัน ไม่น่าจะพอนะคุณผู้ชม ไม่น่าจะพอ ตอนนี้เราเหลือ 1,700 แล้วนะครับ ฮึบ โอ้ย ขอชุดไม่ได้เหรอ หรือกระเป๋าก็ได้ฮะ เราจะได้ชิ้นส่วนในการเอามาแลกเยอะๆนะครับ กดไปเลย อ๋อ <laughs> หมดครับคุณผู้ชม ตอนนี้เหลือ 574 UC นะครับ เรียกได้ว่า เจ็บปวดรวดร้าวมากครับ โอ้โห นึกไม่ออกเลยนะครับ ว่าถ้าจะอัปเกรดจนถึง 6 ดาวเนี่ย ต้องหมดไปกี่ UC วะเนี่ย อันนี้ 19,000 UC นะครับคุณผู้ชม ดูชุดก่อนนะครับ ตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่ มีอยู่ 38 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแลกชิ้นส่วนมานะครับ อาจจะต้องมีเปิดนอกรอบนะครับ เพื่อที่จะได้เลเวลที่ 3 นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นชุดที่ มหาโหดมากครับสำหรับชุดนี้ แลกมาได้เพียงแค่ เท่าไหร่ <laughs> 43 อัน โอ้โห เอามา 43 อันก็ยังดี โอ้โห คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ เราจะมาอัปเกรดชุดนี้เป็นเลเวล 3 กันนะครับ เรียกได้ว่าเกลือหรือเปล่า โอ้โห อันนี้ ผมพูดไม่ได้อะ ถามว่าเกลือไหมมันก็ ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราได้ชุดมาถึง2ครั้งเลยนะครับสำหรับชุดอีกาสีเลือดนะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราได้อะไรกันบ้างก็จะเป็นชุดอีกาสีเลือด กระเป๋านะครับ แล้วก็พวงกุญแจนะ พวงกุญแจนี้รวมไปถึงมีชุดอื่นด้วยนะครับ นอกจากชุดอีกาสีเลือด เราก็จะได้เป็นชุดของ อันนี้ครับ เป็นชุด Nightscape นะครับ นี่เป็นชุดสีฟ้าอันนี้ แล้วก็ชุด รู้สึกว่าจะเป็น ชุดนี่ครับ ชุด Moon Dancer นั่นเองนะครับ เป็นชุดของผู้หญิงนะ และนอกจากนั้นเราก็ได้เป็น emotion มานะครับ emotion แรกนะครับ เป็น emotion ของชุดอีกาสีเลือด เป็นการเรียกอีกามาแบบนี้นะครับ เอามาลูบหัวแบบนี้เลย <laughs> ว่าแต่เจ้าเหยี่ยวมองด้วยความอิจฉา ทำไมไม่ลูบหัวผมบ้างอ่ะ <laughs> แล้วก็ emotion ต่อมานะครับ ก็จะเป็น emotion ของชุด Nightscape นะครับ เหมือนกับท่าเต้น <laughs> แมงสาบไว้ ออกไปนะ เอ้ยตกใจมาเลย โอ้แต๋วแตก <laughs> แต๋วแตกเลย แล้วก็ emotion นี้เป็นของ emotion ของชุด Moon Dancer นั่นเองนะครับ เป็นการสีไวโอลินเหรอ ใช่เหรอ ไม่เหมือนไม่ใช่นะครับ อันนี้น่าจะใช่ครับ RP นะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น emotion อีกอันนึงนะครับ ของชุดอีกาสีเลือดนั่นเองนะครับ ก็คือ เรียกขนนกออกมาดู แล้วก็ปล่อยไปแบบนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาเปิดกล่อง เรียกได้ว่าเกลือมากๆ <laughs> รอบแรกนี่ดีใจมากนะครับ เปิด2ครั้งได้ชุดมาเลย แต่พอหลังๆนี่รู้ว่าต้องใช้เศษเยอะแค่ไหนนี่บอกได้เลยว่า โอ้ยไตแทบวายครับ ใช้เศษเยอะมากจริงๆนะ 19,000 UC เนี่ยได้แค่เวล2เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันผมก็มีเกมสนุกๆ อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Clash of Clans เป็นเกมแนวสร้างฐานนะครับ เพื่อเอาไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็คือประมาณว่าเราต้องสร้างฐานนะครับ ซึ่งฐานของเราเนี่ยจะใช้ในการป้องกันนะครับ เวลาที่มีศัตรูเนี่ยมาบุกโจมตีหมู่บ้านของเราหรือว่าเมืองของเรานั่นเอง ส่วนเราเนี่ยสามารถสร้างทหารนะครับ เพื่อไปโจมตีเมืองของผู้เล่นท่านอื่นได้เช่นกันนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า เล่นได้ชิวๆแล้วก็สนุกมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะทำการไปโจมตีหมู่บ้านกอบลินนะครับ ด้วยทหารที่เรามีตอนนี้บอกได้เลยว่ากองกำลังของเรานี่แข็งแกร่งมาก ส่วนเจ้ากอบลินเนี่ย บอกได้เลยว่า <laughs> กากมากเลยครับ โอ้โห มีทหารบ้างไหมเนี่ยพวกกอบลิน เอาละครับ ผมจะส่ง หน่วยแรกไปก่อนนะครับ นั่นคือหน่วยในการแทงนะครับ นั่นคือพี่เบิ้ม2ตัวนะครับ ตามมาด้วยทหารกิกก๊อกครับ ประมาณ10คนครับ แล้วก็ตามด้วยนักธนูประมาณ5คนนะครับ นี่แค่นี้เราก็สามารถจัดการฐานของเจ้ากอบลินได้แล้ว บอกได้เลยว่าง่ายดายมาก เอาละครับ ตอนนี้พี่เบิ้มของเรามุ่งไปที่ปืนใหญ่นะครับ เพื่อจะไปทำลายปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้เจ้ากอบลินเนี่ยมันมีแค่ปืนใหญ่เท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ในการป้องกันตัวนะครับ มันไม่มีทหารเลย โอ้ยเดี๋ยวพี่เบิ้มพี่เบิ้มไหวหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทหารตัวเล็กของเรานะครับ เข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตีตีตีอื้อ เรียบร้อยเลย โอ้โหเรียกได้ว่าง่ายดายมาก สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับ เป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะครับ เอาไว้เล่นเวลาที่เราแบบหัวร้อนจาก PUBG นะครับ เราก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ เป็นเกมที่เล่นได้ชิลๆสบายเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเกม Clash of Clans สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CRKZTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บายบายครับผม